เหตุการณ์เห็นไอ้ผู้ใหญ่บ้าน ว่าไอ้มีเด็กน้อยอยู่ทางคุ้มนั่นน่ะ เขาว่าเห็นประกายไฟอยู่ข้างนอกครับ
ครับ
ไอ้ว่ามันมันมีประกายไฟแล้วเขาก็เลยมาบอกผู้ใหญ่บ้าน พอดีไอ้ผมอยู่บ้านครับ ผมเลยบ่ได้เข้ามาฝนมันตกนำเพราะว่าผมบ่ได้แจ้งผมไว้คันแจ้งผมไว้ผมก็สิมาเร็วกว่านี้ครับโอ้นานแล้วครับ
สองพันห้าร้อยสิบเก้าแล้ว
น่าสิบ่สิบแปดกับสิบเก้าแล้วครับ
สองพันห้าร้อยสิบเก้า
เฮือเฮือน่าสิเก่ากว่านั้นครับเพราะรุ่นรุ่นรุ่นน้องของพ่อยังเรียนอยู่นี่ครับ
อ๋อ
ก็ดูผมก็ดูแลมาจนว่า เขาสิมาตรวจวันที่แปดนี่ครับ
เขาจะมาตรวจวันที่แปดนี่นะครับ
ครับ
อ๋อครับครับ
ผมก็จัดสถานที่เฮ็ดหยังเรียบร้อยจนได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยครับ
นี่เก่าแค่ไหนแล้วครับ
อาคารหลังนี้นะครับคาดว่าประมาณนะครับคาดว่าประมาณ สี่สิบ ปีแล้วนะครับอาคารหลังเก่าหลังนี้นะครับของโรงเรียนบ้านโนนศิลาเนี่ยสี่สิบปีแล้ว
เป็นเป็นอาคารไม้หรือเป็นอาคารอะไรครับ
เป็นอาคารไม้ครับครึ่งไม้แล้วก็มีการซ่อมแซมข้างล่างเนี่ยจะเป็นอิฐนะครับจะเป็นอิฐก่ออิฐข้างล่าง
อ๋อครับ ครับ ครับ
นะครับครึ่งครึ่งไม้ครึ่งปูน
ครับ
นะครับ
เด็กเด็กนักเรียนที่นี่มีประมาณกี่คนได้นะ
เด็กเด็กนักเรียนที่นี่มีประมาณหกสิบกว่าคน
หกสิบกว่าคนเนาะ
นะครับ ครับไฟไหม้ ที่โรงเรียนบ้านโนนศิลานะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์นะครับเวลาประมาณสองทุ่ม
ครับ
นะครับเพราะว่าชาวบ้านได้ยินเสียงนะครับระเบิดสองครั้งคาดว่าเป็นไฟฟ้าลัดวงจร
ครับ
นะครับชาวบ้านก็เลยประสานงานทางเทศบาลตำบลแย้มวัฒนาก็มีรถดับเพลิงมานะครับประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ว่านะครับคาดว่าดับเพลิงคงไม่ทันนะครับเดี๋ยวนี้ก็ท่านนายอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับก็มาดูแลนะครับการดับเพลิงและก็เจ้าหน้าที่นะครับรถดับเพลิงของเทศบาลตำบลแย้มวัฒนาแล้วก็รถ
ครับ ครับ
ก็ สันนิษฐานว่าไฟฟ้าน่าจะลัดวงจรนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาหัวค่ำ ซึ่งเป็นนอกเวลางานนะครับ แต่โดยปกติก็คือทางโรงเรียนเนี่ยก็มีครูเวรอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าช่วงหัวค่ำนะครับ มันเป็นรอยต่อระหว่างกลางวันกับกลางคืน และวันนี้ก็ขณะเกิดเหตุฝนก็ตกด้วยครับ โดยในพื้นที่เนี่ยท่านนายกเทศมนตรีตำบลยายแย้มวัฒนา ท่านปลัดเทศบาลตำบลยายแย้มวัฒนานะครับ ท่านก็ได้ร้องขอแจ้งประสานหน่วยดับเพลิงของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นจากเทศบาลตำบลตาจงนะเทศบาลตำบลถาวรเทศบาลตำบลพนมรุ้งมาช่วยกันดับเพลิงนะครับ
คาดคาดว่าเบื้องเบื้องต้นอ่าสำหรับเด็กนักเรียนนี้จะทำยังไงต่อไปครับ
ทางอำเภอก็จะ ประสานกับทางโรงเรียนแล้วก็ทางเขตการศึกษานะครับเดี๋ยวเราจะหลังจากนี้พรุ่งนี้ เราก็จะแก้ไขปัญหานะครับเพื่อให้การเรียนการสอนของของท่านผอ.กับคณะคุณครูนะครับก็ดำเนินการไปต่อได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ